มอเตอร์กราบขอบพระคุณนะครับ เจ้าของสวนเมเปิ้ล จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มา ซื้อรถ บรรทุกล้อยางนะครับ รถบรรทุกล้อยางอเนกประสงค์ไปใช้งานนะครับ อีกอีกอ่า นี่ครับ เป็นรถบรรทุกสามล้อนะครับ รับน้ำหนักได้ ประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ เป็นรถ บรรทุก มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้า จากจังหวัดกาญจนบุรี เฮงๆรวยๆปังๆครับ